สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะร้าน อ่า ขายวาฟเฟิลนะคะขายวาฟเฟิลเพนกวินวาฟเฟิลนะคะร้านขายน้ำนะคะน้ำมีหลากหลายนะคะร้านนี้นะคะอยู่ อ่าติดกับอ่าเซเว่นนะคะเซเว่นบขสนะคะอ่าบขส นะคะนครพนมนะคะก็เส้นนี้ก็จะไปทางบขสนะคะ อ่าเขาจะมีร้านใกล้ๆกับบขสนะคะออกมาจากบขสก็อยู่ทางซ้ายมือ ร้านนี้จะเป็นร้านน้ำนะคะแล้วก็วาฟเฟิลนะคะทุกคน ร้านเขาน่ารักมากเลยนะคะทุกคนเข้ามาสั่ง วาฟเฟิลนะคะหรือว่าน้ำก็ได้นะคะวาฟเฟิลก็จะมี อ่ามีไอศครีมด้วยนะคะวาฟเฟิลก็จะมีหลายแบบนะคะหลาย หน้านะคะทุกคนสั่งได้เลยนะคะถ้าใครมานะคะร้านนี้ นะราคาย่อมเยานะคะทุกคนเนี่ยวาฟเฟิลนะคะ เป็นร้านของคนที่รู้จักกันนะคะนี่น้องพนักงานค่ะน่ารักมากเลยค่ะ อ่านี่นะคะทุกคนเป็น ร้านวาฟเฟิลนะคะน่ากินนะเรามาวันนี้นะคะทุกคนเรามาสั่งน้ำนะคะ เราสั่งอ่าชาเขียวนมสดนะคะแล้วก็มีไข่มุกด้วยนะคะสองแก้ว นะทุกคน เป็นเมนูประจำของเรานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็มาสั่งได้อ่าอันนี้น้องอลิสค่ะจะอีลูกเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเล่นนะคะลูกเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่ ขอรีวิวร้านก่อนนะลูกนะ ตื่นมาได้ไงเนี่ยลูก จ้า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  อ่าชื่อร้านทับน้ำก็คือรินชานะคะน้ำก็มีหลากหลายนะคะทุกคนถ้าใคร จะทานนะคะก็มาสั่งได้อ่าติดกับบขสเลยนะคะเดินออกมาจากบขสนิดเดียวนะคะทุกคนทางซ้ายมือนะคะก็จะเจอร้านนี้เลย นะคะอ่าน้องอลิสนะคะก็จะกวนนะคะเพราะว่าน้องอยากเล่นด้วยนะคะ ร้านเขากว้างขวางนะคะมีที่นั่งนะคะทุกคน มีที่นั่งให้รอด้วยนะคะข้างนอกนะคะมีที่ ฝั่งโน้นก็จะเป็นทางไปบขสค่ะฝั่งนี้ก็จะไปทางในเมืองนะคะตรอตรงนี้นะคะข้างๆตรอนะคะตรวจสภาพรถนะคะตรงนี้นะคะทางซ้ายมือก็จะเห็นเลยนะคะร้านเขาน่ารักมากเลยจ้ะ นี่นะคะเขาจะมีพัดลมแอร์ให้เราได้นั่งนะคะมีมุมนะคะมุมแบบ นั่งชิลๆนะคะตรงนี้นะคะทุกคนถ้าใครเข้ามานะคะมีไดโนเสาร์หลากชนิดนะคะทุกคนให้เราได้แบบ นั่งอ่านะคะทุกคนนี่ ร้านของเขานะคะทุกคน จะมีอีกสาขาหนึ่งก็คืออยู่บ้านปากถวยนะคะทุกคนนะ อันนั้นก็คือได้ลงให้แล้วนะคะได้ลงให้แล้วส่วนร้านนี้นะก็จะเป็นวาฟเฟิลนะคะวาฟเฟิลแล้วก็ขายน้ำ อ่าทุกคนเนี่ยค่ะวาฟเฟิลก็จะอยู่ข้างใน นะคะใครสั่งก็สั่งได้เลยนะคะทุกคน วันนี้เขาไม่ได้ทำนะคะวาฟเฟิลนะคะไม่มีใครสั่งเราก็เลย ให้ดูน้ำนะคะวันหลังก็ค่อยอ่ามารีวิวนะคะวาฟเฟิลนะคะทุกคนนะ ชิวๆนะคะทุกคนโอเค นี่ทำน้ำอะไรคะ
นี่ทำชาเขียวปั่น
อ่าชาเขียวปั่นนะคะทุกคนน้ำปั่นก็มีนะคะแบบเป็นน้ำเย็นเลยก็มีนะคะโอเคนะคะ ใครมาก็สั่งได้นะจ๊ะมีบางคนว่าไม่รู้ว่าจะไปสั่งร้านไหน ร้านนี้เลยนะคะทุกคนนะคะ อ่าวอฟเฟิลนะคะวอฟเฟิลเพนกวินร้านรินชาเลยนะคะโอเคค่ะ จ้า